เร็วๆค่ะคุณนั่งสักทีสิแหมจะบังอะไรนักหนาทำอย่างกับมันห้อยมาอยู่ข้างนอกอย่างนี้แหละสำหรับวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บ้าน MadamPam หลายคนถามว่า MadamPam คะวันหยุดนี้เราจะไปไหนกันบอกไว้เลยค่ะไม่ไปไหนทั้งหมดทั้งสิ้นค่ะเนื่องจากสถานการณ์โควิดแต่ว่าเราก็จะมารีวิวว่าเอ้ยเหมือนกับ Q&A คำถามที่หลายคนถามกันมาเยอะมากแล้วเดี๋ยวเราจะมาตอบพร้อมกับการรีวิวร้านนิตยาไก่ย่างไม่ได้กินมากกว่า2 ปีเพราะพนักงานนะคะมีอยู่สาขาหนึ่งแต่เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังว่าทำไมเราถึงไม่เข้าสาขาหนึ่งนะไม่ใช่สาขาทุกสาขานะอย่าเหมารวมนะวันนี้นะคะเราก็สั่งขนมจีนแกงเขียวหวานมากินด้วยเผื่อไว้พรุ่งนี้เลยแหละเราสั่งไก่ย่างมาด้วยอันนี้อะไรอ่ะอ๋อคอหมูย่าง
เฮ้ย คนบ้าอะไรเนี่ยสั่งขนมจีนมา3ถ้วยแกงเขียวหวาน3ถ้วย
เรื่องของกูเขียวหวาน4พอใจยัง ร้านนิตยาไก่ย่างไม่ได้เป็นสปอนเซอร์อะไรให้เราหรอกรอบนั้นนะไปกินแล้วไม่ค่อยประทับใจคือทุกๆงานวันเกิดเตี่ยกับแม่เขาจะไปร้านไก่ย่างนิตยาเพราะเราชอบกินพ่อผัวแม่ผัวก็เลยพาไปกินเพราะเราชอบกินปลากระพงทอดน้ำปลาที่นั่นนะเขาอร่อยนะคะอีสาขาเนี้ยมีพนักงานอยู่
อืม
2-3 ตัวที่นิสัยไม่ค่อยดีก็คือแบบว่าเรียกโทษนะคะรบกวนมาทางนี้หน่อยค่ะแล้วมันก็ทำมึน
<laughs>
เชิดใส่เนี่ยทำให้เสียลูกค้านะคะกูกินครั้งนึงไม่ต่ำกว่า 2,000
พอเจอบริการแบบนี้ก็ไม่ได้กินอีกเลยเกือบ2ปีพนักงานกลุ่มนั้นอาจจะไม่อยู่และอาจจะลาออกไปแล้วก็ได้นะครับ
ตกใจคิดว่ามันตายไปแล้ว
เปล่าแต่ที่กลับมากินเนี่ยเพราะมีอยู่วันหนึ่งไปกินอีกสาขาหนึ่ง
ตายกับโควิด สาขาราชพฤกษ์ซึ่ง
แล้วพนักงานน่ารักมาก
พนักงานเป็นแฟนคลับเราโคตรน่ารักเลยน้องๆเขาดูแลลูกค้าดีมาก
ดูแลลูกค้าดีมาก
take care ลูกค้าดีมากซึ่งเราก็เลยตัดสินใจกลับมากินต่อเราก็อยากกินแกงเขียวหวานซึ่งแกงเขียวหวานที่เนี่ยดีที่ไม่ค่อยเผ็ดมากเพราะว่าเรากินเผ็ดกันไม่ได้
ครับ เพราะเขางกพริก
ช่างหัวแม่งมันเถอะจะอะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วไก่ย่างของเขาอร่อยไหมซึ่งถือว่าอร่อยนะ ขอมาตอบคำถามยอดนิยมก่อนนะคะว่าทำไมเราไม่กินเผ็ดไม่กินเผ็ดก็คือไม่กินเผ็ดนะคะ
ครับ
<laughs> ก็คือกินไม่ได้เป็นโรคกระเพาะพอกินเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะร้อนใน
ครับ
แล้วคุณวิทย์เองล่ะทำไมถึงไม่กินเผ็ด
ไม่อร่อย
ความอร่อยของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันก็เหมือนกับมาตรฐานที่คนดูบอกว่า MadamPam สวยกับคนที่บอกว่า MadamPam ไม่สวยนะคะซึ่งหลายคนก็จะถามว่าคุณวิทย์มาเอาแพมได้ยังไงก็เอาไปแล้วนะคะก็คือสวยไม่สวยมันแตกต่างกันแต่เรื่องเอามันอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> เราก็จะมากินส้มตำไก่ย่างนี่เลยค่ะ <laughs> ขนมจีนความสุขของเราก็คือการได้อยู่บ้านนะคะเฮ้ยการอยู่บ้านของเราก็มีความสุขเราสั่งกับข้าวมาทานที่บ้านก็ได้เนื่องจากสถานการณ์โควิด
แล้วใครเมื่อวานบ่นผัวจ๋าฉันอยากออกไปข้างนอกฉันอยากไปเที่ยวฉันอยากไปเดินห้างพาฉันไปที่ไหนก็ได้ทีใครเป็นคนพูด
กูพูดตอนไหนวะ
<laughs> ฉันใส่ร้าย
กูพูดตอนไหน <laughs> เรามาสั่งไก่ย่างนิตยาเนี่ยมากินเนี่ยเราก็แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วนะคะแล้วอีกเรื่องนึงเนี่ยคือมีคนถามว่าทำไมเราไม่กลับบ้านต่างจังหวัดเลยก็หนึ่งงานยุ่งนะคะไม่มีเวลาพักผ่อนเลยและถ้าการที่จะกลับไปบ้านเนี่ยเราก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะแล้วถามว่าทำไมไม่ไปเที่ยวต่างประเทศล่ะเพราะอะไรคุณวิทย์
ไปไม่ได้
ไปไม่ได้นะคะเนื่องจากว่าสถานการณ์รอบด้านเนี่ยมันไม่โอเคเลยหยุดอยู่บ้านได้เนี่ยเราก็จะปลอดเชื้อแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ไม่ได้สร้างปัญหาให้กับสังคมด้วยเพราะแพมเองเนี่ยไปแต่งหน้าต่างที่บ่อยมากซึ่งเราเนี่ยสวอปกันจนรูจมูกบานแล้วนะคะบานกว่ากี MadamPam แล้วนะคะถ้าเราไปต่างประเทศเราจะต้องหยุดทำงานถึง14วันในการกักตัว
ครับ
นะคะแล้วเราจะคิดถึงลูกมากซึ่งหมายความว่าออกไปข้างนอกเดี๋ยวกูก็กักตัวกลับมาอีกกูก็กักตัวกักทำอะไรนักหนานะคะอ่ะแดกเข้าไปอ่ะก็กินไปด้วยดีกว่านะคะซึ่งวันนี้เราสั่งแกงเขียวหวานปลากรายนะคะเราวีนอะไรรู้ปะ
อืม อะไรจ๊ะ
สั่งชมพู่มะเหมียวแล้วมันก็มาไม่ถึงสักทีนึง โทรมาบอกกูว่าจะส่งจะส่งจะส่งตั้งแต่วันที่24วันนี้วันที่27แล้วมันก็ยังไม่ได้ส่งกูก็โทรไปด่าแล้วก็ด่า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 เพราะอะไรโทรมาบอกว่าไม่รับโทรศัพท์
อืม
ไม่ส่งของให้ก็เลยวีนและดูคุณวิทย์ความทุ่มเทของผัว MadamPam อันนี้เท่าไหร่กล่องเนี้ยชมพู่มะเหมี่ยว
รวมค่าส่งแล้ว1,200
1,200 บาท ช็อกปะเนี่ย ช็อกนะกล่องนี้ 1,200 บาทซึ่งตอนเราไปสำเพ็งเนี่ยคือแพมไม่มีเวลาไปสำเพ็งอะตอนนี้คืองานเยอะมากงานยุ่งมาก คุณวิทย์ก็แบบว่าด้วยความตามใจเมียไงซื้อมาให้นะคะนี่เห็นไหมเราก็เข้าใจแหละว่า 1.2 กิโลเนี่ยมันจะมีเน่าๆหนอนๆอย่างเงี้ย มันเน่าง่ายนะคะเขาก็เลยแบบว่าหั่นมาให้เรียบร้อย
ครับ
กล่องละ 1,200 ช็อกปะล่ะแพงก็ว่าแพงช่างหัวมันเถอะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าแพมไปอ่ะซื้อที่สำเพ็งอ่ะ
อืม
ถุง150ก็ได้กินเหมือนกัน
เอาก็เธอโวยวายอ่ะเมื่อไหร่ชมพู่มะเหมี่ยวฉันจะมาฉันอยากกินโลกจะล่มสลายฉันก็เลยอุตส่าห์รีบซื้อแบบให้เขาส่งด่วนพิเศษมาให้สั่งมอเตอร์ไซค์มาให้เลยเนี่ย
อย่าใส่ร้าย
ไม่ได้ใส่ร้ายจะพูดความจริง
เมื่อตะกี้เจ้าของสวนก็โทรมาเคลียร์กับกูเรียบร้อยแล้วนะคะก็โดนด่าไปเรียบร้อยนะคะก็โอเคก็ผ่านไปอ่ะทำไมไม่กลับบ้านที่สุราษฎร์เพราะว่าถ้ากลับบ้านเนี่ยแพมก็ต้องแวะหลายที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเวลาออกไปไหนเนี่ยเราก็จะเจอแฟนคลับค่อนข้างเยอะแล้วเราก็ค่อนข้างเป็นคนที่
อืม
friendly แล้วพอเสร็จปุ๊บเฮ้ยระหว่างทางเนี่ยเราจะเอาเชื้อไปติดแม่ไหมไม่ได้หมายความว่าคนที่อยู่รอบด้านเนี่ยมันอันตราย
อืม
แต่ในใจของแพมเนี่ยคิดก็คือว่าถ้าเกิดว่าเรากลับไปแล้วเราเอาโรคไปแพร่เชื้อให้แม่อย่างเงี้ย
อืม
เราก็จะรู้สึกบาปแล้วเราจะรู้สึกผิดมากเพราะว่าแม่อายุ66แล้วอะใกล้จะ70แล้วซึ่งผู้ใหญ่เนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังตรงนี้นิดนึงเราเลยตัดสินใจว่าไม่ได้กลับบ้าน3ปีแล้วนะที่แพมไม่ได้กลับบ้านนะคะท่านผู้ชมขา 2-3 ปีแล้วแหละตั้งแต่โควิดเลยแพมไม่ได้กลับบ้านเลยนะคะ
อืม
ตอนนี้เนี่ยเราจะกินแกงเขียวหวานคิดถึงแกงเขียวหวานแม่แหละแม่ถามว่าอยากกินอะไรอยากกินอะไรบอกเลยค่ะขนมจีนแกงเขียวหวานค่ะตื่นตอนเช้าทำไข่พะโล้ให้กูคืออะไรวะ แม่จะเป็นอะไรแม่นันทาน่ะ
แม่เป็นคนตามใจ
ตามใจแม่เอง
ใช่
ไม่ได้ตามใจกูนะคะเอาตังไปหมดเกือบ 50,000 แล้วมั้ง
เอามาทำไม
เครื่องซักผ้าก็ยังไม่ได้ โทรศัพท์ก็ไม่ได้
<laughs> อืม
หายไปไหนก็ไม่รู้จบปะล่ะ
<laughs>
จบนะคะ
อืม
พอพูดถึงต้องโอนเงินให้แม่แล้วล่ะ
อืม อืมอร่อย
แล้วพอเวลาเราไปทำงานเนี่ยรู้ไหมฉันเจอคำถามอะไร
อืมไม่รู้
คุณแม่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยถามว่าทะเลาะเนี่ยทะเลาะทิพย์หรือว่าทะเลาะจริง
<laughs>
ไอ้คำว่าทะเลาะทิพย์กับทะเลาะจริงนี่คือแบบว่าทะเลาะกันจริงๆนะคะแล้วก็โมโหจริงๆจริงๆอ่ะแพมเป็นคนที่รำคาญคุณวิทย์มากเป็นก็ไม่รู้อ่ะชอบกวนประสาทให้กูต้องหงุดหงิดแล้วพอหงุดหงิดแล้วกูบอกว่า หยุดลุงลังกับกูสักทีให้กูใช้สมองไปทำงานอย่างอื่นเถอะไม่ต้องมาลุงลังกับกูสักทีได้ไหมบอกว่าได้แต่มันก็จะลุงลังอยู่อย่างเงี้ย เธอเดี๋ยววันนี้จะกินข้าวเธอถ่ายคลิปนะถ่ายคลิปนะแล้วกว่ามันจะไปรับของกว่าจะมาตั้งกล้องกว่าจะได้แดกกว่าจะได้กินเนี่ยนานมันก็ลุงลัง
เอ้า มีอยู่ช่วงหนึ่งเมียบอกทำไมจะลุงลังอะไรกันนักกันหนาผมก็เลยอ่ะย้ายไปอยู่คนละชั้น
จริงเหรอ
จริง
ตอนไหน
สักพักใหญ่ๆแล้วและเสร็จปุ๊บเมียก็โทรมา
เดี๋ยวตอนไหนมึงเนี่ยมาตามกูตลอดเลยเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้นั่งดูทีวีเมียเมื่อไหร่จะขึ้นห้อง
ก็มีอยู่บางครั้งไงที่ฉันหนีเธอไปเลยแล้วเธอมันก็โทรมาบอกว่าไม่คิดจะคุยกับกูเลยหรือไง
อันนี้เพ้อปะเนี่ย
<laughs> หรือว่าฉันฝัน
ฮะเพ้อปะเนี่ย
<laughs>
คุณวิทย์ไม่รู้เป็นไรจะลุงลังอยู่นั่นแหละจะเดินมาถามว่าเมื่อไหร่จะขึ้นบนห้องคุยอยู่กับใครอยู่หรือเปล่าบางทีนั่งคุยนั่งเล่นมือถือคิดว่ากูมีชู้ คืออันนี้นี่คือปวดหัวแล้วก็แบบรำคาญจริงๆนะคะซึ่งที่ทะเลาะกันนะทะเลาะกันจริงๆผัวเมียทะเลาะกันน่ะหลายคนก็บอกว่ากูเชียร์ให้เลิกตั้งนานแล้วไม่เลิกกูก็เป็นหมาเด็กอาหารเม็ดจริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นในกรณีที่ดีกันเร็วทะเลาะกันแรงก็จริงแต่ว่าถ้าดีกันเร็วแล้วก็เคลียร์ปัญหาให้จบภายใน 1-2 วันเนี่ยมันจะจบนะมันจะมีความสุขแล้วก็จะเป็นชีวิตคู่ที่ยืนยาวเพราะหมายความว่าอะไรคุณสามารถเข้าใจกันได้ภายในวันเดียวดังนั้นหลายคนบอกว่าทะเลาะกันแบบทิปๆหรือเปล่าคะอันนี้คือโมโหจริงๆนะคะและคำถามต่อไปทำไม MadamPam ไม่แต่งหน้าให้พระมหาเทวีเจ้าสักทีล่ะคะล่าสุดมีคลิปแถลงการนะเมืองทิพย์แล้ว
ใช่ อวยพร MadamPam ให้เจริญรุ่งเรือง
อวยยศแล้วเอาตังไปให้เขา 5,000 ไงเลยอวยยศให้กูเนี่ยนะ
เพราะเขาทำบุญเพราะว่าเขาลงแรงทำบุญเราเธอก็ช่วยเงิน
เขาลงแรงทำบุญแต่เราไม่มีปัญญาไปซึ่งเราเนี่ยรักพระมหาเทวีเจ้ามากอยากบอกเลยว่าพระมหาเทวีเจ้าเนี่ยก็คือหนึ่งในความรู้สึกดีๆเพราะว่าเรารู้สึกว่าหนึ่งเป็นคนใต้เหมือนกันเรารักในความที่แม่หญิงลีเขามั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกนะคะทุกคนมีความรักได้ทุกคนมีความสุขได้สภาพที่เราเป็นด้วยเพศสภาพหรืออะไรก็แล้วแต่แต่พอเสร็จปุ๊บแม่หญิงลีบอกว่าแต่งหน้าได้เพราะอะไรรอ MadamPam มาแต่งหน้าแต่
ติดต่อไป
ติดต่อไปอีทิปก็ไม่อ่าน พอติดต่อไปในแฟนเพจก็อีน้องอะไรนะชื่อน้องปอยน้องอะไรไม่รู้เรื่องมากไม่ยอมให้เบอร์อีทิปไปเจออีทิปที่สถานีรถไฟทิปติดต่อแม่มาหน่อยนะฝากข้อความไว้แล้วนะอ่านด้วยนะอีทิปก็ กูก็เลยกระซิบข้างหูบอกมี budget ให้ไม่ได้ให้มาฟรี
อืม
สรุปหายหัวไปเลยอีดีไหมเนี่ยอีทิปเนี่ยติดต่อยากรำคาญลุงลังก็เลยไม่ได้ติดต่อมาแต่ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงตอนนี้เนี่ยพระมหาเทวีเจ้าสวยแล้วกูก็ไม่ค่อยอยากให้มาเพราะอะไรรู้ปะ
อ่า
กลัวโดนแย่งผัว เพราะผัวแบบว่าชอบอะไรแปลกๆไงหน้าแปลกๆอย่างกูเนี่ยผัวยังเอาแล้วถ้ามหาเทวีเจ้าแล้วถ้าหลงรักขึ้นมาเนี่ยทำไงอ่ะ
อ๋อ ไม่ได้หรอกพระมหาเทวีเจ้ามีสามีแล้วสามีเขาย่อมห่วงเป็นธรรมดา
อย่านะเพชรเยาวรุ่นนะอย่านะเพชรเยาวรุ่นนะเราเป็นเด็กเอกเพชรเด็กอิสลาม
เมียผมเนี่ยเป็น FC พระมหาเทวีเจ้านะครับไหนลองเต้นท่าที่พระมหาเทวีเจ้าเต้นในไลฟ์สดสิ
ไอ้กูไปแต่งตัวอย่างนั้นด้วยไหม
<laughs> เต้นก็พอ
พอเหอะไม่ต้องสนใจหรอกเปิดไปดูแล้วกันนะคะ
อ่ะเอาเป็นว่าไก่ย่างนิตยามื้อนี้อร่อยไหม
คุณภาพอาหารอร่อยเหมือนเดิมแต่ราคาไหนไม่กิน
ครับ
หมายถึงพนักงานไม่ได้โทษเจ้าของอย่างเดียวอันนี้คือความคับแค้นใจอย่างยิ่ง feel ลูกคุณหนูมาเสิร์ฟ
แต่ว่า
feel ลูกคุณหนูเจ้าของร้านมาเสิร์ฟเองอ่ะเข้าใจปะ
อืม
feel แบบว่า หน้าเชิดใส่น้ำหอมหอมหน้าขาวผิวดี น้องคะน้องช่วยดูแลพี่หน่อยได้ไหมอย่าเชิดให้มากนะคอตั้งอย่างเงี้ย
แต่นี่คือเหตุการณ์เมื่อ2 ปีที่แล้วปัจจุบันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นแล้วก็ได้
ก็ใช่ไงกูเลยไม่ไปกินไง สำหรับมื้อนี้นะคะใครอยากจะไปกินไก่ย่างนิตยาเนี่ยไปกินก็กินถ้าเจอแบบ MadamPam ใน inbox มาบอกด้วยแล้วกันนะคะ <laughs> Q&A วันนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้แล้วกันนะคะแล้วก็ใครที่ถามว่า MadamPam คะอยากเลี้ยงลูกไหม
ไม่เอา
หนูจะยกลูกให้
ไม่เอา
ไม่เอานะคะเลี้ยงแค่แมวกูก็มีความสุขแล้วนะคะตัวเองยังเลี้ยงเกือบจะไม่ค่อยรอดเสียภาษีเรื่องต้นปี 200,000 ปลายปี 200,000 อย่างเงี้ยไม่โอเคนะคะถ้าเกิดว่าอย่างนั้นเนี่ยเอาแต่เก็บตังค์ไว้เสียภาษีดีกว่าไม่อยากจะเลี้ยงลูกอีกต่อไปเราสองคนคิดจะรับเด็กมาเลี้ยงไหมก็
อืม ไม่
ไม่แน่นอน
ไม่
100%
ไม่ชอบเด็ก
ในสถานการณ์แบบนี้เด็กน่ารักก็น่ารักไปเด็กเนี่ยกูก็เจอมาเยอะนะคะดังนั้นเนี่ยตัวเองเนี่ยยังสอนให้ดีไม่ได้เลยเราจะสอนเด็กสักคนหนึ่งเนี่ยให้เป็นคนดีได้อย่างไรนะคะเอาเป็นว่าก็
ใช่ขนาดเมียผมยังอบรมไม่ได้เลย
ขอให้มัน มึงคิดว่ามึงจะเอาอะไร
ขนาดผมจะอบรมเมีย
กูอบรมผัวได้
แล้วทำไมฉันอบรมเธอไม่ได้ ฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าให้เข้าห้องน้ำมาให้เช็คดูด้วยว่ากดน้ำหรือยังเมื่อเช้าเนี่ยเข้าห้องน้ำเนี่ยนึกว่าปลาดุกฟู
บอกแล้วไงจงยัดเยียดความเป็นผัวให้กูจนกว่ากูจะร้องขอชีวิตยังทำไม่ได้เลยแค่เนี้ยขอมึงยังทำไม่ได้แล้วกูจะทำให้ทำไม
แล้ว
เข้าใจไหมคะท่านผู้ชมคะเอาเป็นว่าในสถานการณ์อย่างนี้ด้วยเศรษฐกิจและก็พิเศรษฐกิจด้วยโควิดแล้วก็ด้วยรัฐบาลด้วยกฎหมายต่างๆที่ออกมาไม่ได้ยอมรับความเป็นมนุษย์ของกระเทยนะคะก็ขอบคุณแม่ๆที่ให้เกียรติ MadamPam มองแพมว่าแพมเป็นผู้หญิงคนหนึ่งหรือว่าให้ความรู้สึกดีๆเหมือนกับว่ารับแพมเป็นลูกคนหนึ่งนะคะแล้วก็พี่ๆน้องๆทั้งหลายมองแพมว่าเป็นคนในครอบครัวนะคะ
ครับรับเมียผมเป็นลูกเนี่ยได้นะครับแต่ถ้าเกิดรับเมียผมเป็นลูกสะใภ้เนี่ยไม่ได้นะครับ
<laughs> เป็นไงล่ะผัวหวงจริงๆนะคะเอาเป็นว่าขอบคุณคุณวิทย์สำหรับอันนี้ด้วยนะคะปกติผัวเป็นคนงกมากแพ็คนี้ 1,200 ซื้อให้กูภูมิใจมากค่ะ
ฉันโอนให้แม่ค้าเกินไปด้วยเป็น1,300
เหรอ
ใช่เสียปะล่ะสปอร์ตปะล่ะเขาก็เลยแถมน้ำพริกน้ำปลาหวานมาให้กระปุกนึงนี่ไง
ซึ่งจะบอกว่าหนูกินกับพริกเกลือค่ะแม่ <laughs> เอาเป็นว่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ